ลืมเลยงานนี้ ทำไมมันร้อนเหลือเกินอยากจะดื่มนมต้องไปหนองโพ อยากจะทานส้มโอต้องไปนครชัยศรีแล้วถ้าเกิดอยากจะดูนักเรียนดีๆต้องมาที่ไหน ที่ไหนนะ อยากจะดูยายโยธามเหรอ ที่ไหนนะ ถ้าอยากจะดูนักเรียนดีต้องดูที่ไหน เข้าทางตัวเอง ถ้าอยากจะดูนักเรียนดีต้องมาที่ ต้องมาดูที่นี่ มาดูนายโยธามเนี่ยมันมีนักเรียนดีกันหมดทุกคนเลย เนี่ยมาฟังบรรยายธรรมครบถ้วนกระบวนการเนี่ยดีทั้งนั้น ที่อื่นพระอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าจะดีไม่ดีไม่รู้แต่ที่รู้ที่นี่ไม่ว่าจะนั่งทีเก้าอี้หรือว่าจะนั่งเอาลงมาหลังนั่งเอาลงมาหน้าพระอาจารย์ถือว่าดีหมดเพราะว่าได้เข้ามาฟังธรรมพระอาจารย์บรรยาย เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วคนอื่นพระอาจารย์ไม่รู้แต่ที่นี่เป็นนักเรียนที่ดี พระอาจารย์ต้องชื่นใจกับนักเรียนที่นี่บางคนนะเขาบอกตรงๆเลยว่าบางคนนะเขาเชื่อเลยนะว่า ยอมรับว่าเขาสุดยอดจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมเด็กสมัยนี้สังเกตดูให้ดีเลยหัวสมองดีเนี่ยพระอาจารย์เคยไปบรรยายที่โรงเรียนนะมันไม่รู้เลยนะผมนะแต่มันแต่งเพลงอย่างนี้เลยรู้ได้ไงมันแต่งเพลงเอาพระอาจารย์ในเวลาก่อนที่เข้าห้องน้ำเนี่ยขอโทษก่อนจะขึ้นบรรยายต้องเข้าห้องน้ำก่อนบรรยายครับเพราะหลังจาก เข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยพระอาจารย์ต้องมาบรรยายครับแต่วันนั้นพอเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บกำลังจะออกเด็กเลยคุยกันเด็กประถมเอ้ยวันนี้พระมาบรรยายธรรมแล้วอ่ะไอ้นี่ว่าทำไมว่ามึงมีอะไรเหรอไอ้เรากำลังจะออกถ้าออกไปตอนนั้นเด็กมันจะนินทาพระใช่ไหม ไม่นินทาสรุปเราก็ไม่ออกเราก็ก้าวเข้ามาเหมือนเดิมยังไม่ออกประตูมันคุยกันนะรู้มันคุยกันมันบอกเฮ้ยวันนี้พระอาจารย์บรรยายธรรมแล้วเลยกูเนี่ยอยากสงสัยมานานแล้วเพลงพ่อก็มีเพลงแม่ก็มีแต่ทำไมเพลงพระไม่มีเลยกูอยากดูอ่ะ แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับมันเลยเนี่ยเพลงพ่อก็มีเพลงแม่ก็มีทำไมเพลงพระไม่มีไอ้ก็อีกคนก็สงสัยแล้วเกี่ยวอะไรกับมึงด้วยเนี่ยพวกมึงแต่งเพลงให้พระลองดูว่าพระจะร้องเปล่าจะแต่งเป็นเพลงประจำวัดเลยไอ้เจ้าอีกคนก็บอกว่าอ้าวแล้วจะแต่งเป็นเพลงอะไรนะลองร้องให้ใครฟังหนังอ่ะมึงลองฟังนะกูจะร้องให้ฟังแล้วบอกเอาเลยนะมันก็ร้องเหมือนกันค่ำคืนแล้วไม่อยู่เดียวดายแล้วกอดบ่าแนบกายอุ่นใจความหนาว ท้องฟ้าและมีเดือนกับดาวและวิ่งตามตัวเขาและตลอดเวลาเป็นพอและไม่อยู่บนหนหากินยากจนและไม่มีเมตตาญาติโยมและเขาให้เข้าใจและบิณฑบาตที่ไรก็ได้แต่ไข่เจียว ดาวแล้วลอยแล้วฟ้าบิณฑบาตกันมาแล้วเจอแต่ไข่เจียวดาวแล้วลอยแล้วฟ้าบิณฑบาตกันมาแล้วเจอแต่ไข่เจียวเจอกินแต่หมดน้ำเดียว ได้แต่ไข่เจียวไข่ต้มก็ไม่มีเนี่ยลองมาแกดู แล้วบอกเอาแล้วไม่ร้อง แล้วเด็กมีความสุขเด็กสมัยนี้ เลี้ยงด้วยความตามใจ เนี่ยเด็กบางคนเนี่ยนะเป็นคนที่ไม่ยอมกันเราต้องรู้จักให้ เราต้องรู้จักเสียสละเนี่ยสังเกตดูง่ายๆเลยครับเด็กจะยอมกันหรือไม่ยอมกันเนี่ยมันดูกันตั้งแต่เด็กนะ ไม่ต้องไปรับหรอกถ้าไม่ตั้งใจฟังนะมีเรื่องดีๆตั้งเยอะ แสดงว่าต้องดูกติกากันเยอะนะเอาโทษที่ฟังอย่างเดียวทีเนี้ยเด็กที่มัน ยอมกันไม่ยอมกันเนี่ยมันดูกันง่ายนิดเดียวเองเด็กๆเนี่ยสังเกตดูเวลาพระมาบรรยายธรรมเนี่ยถ้าคนไหนไม่ตั้งใจฟังคนนั้นมึนงงงงบางทีไม่รู้เรื่องว่าพระถามอะไรเนี่ยแต่ถ้าคนไหนฟังพระบรรยายธรรมถามอะไรตอบได้ขึ้นปั๊บขึ้นปั๊บอย่างเนี้ยเรียกท่านประธานประมาณ 3-4 คนที่ขึ้นมาจุดธูปเทียนเลยนะโอ้โหคล่องตัวมากเลยบอกเอาจุดตรงนู้นจุดเอาแล้วตรงนี้จุดนี่ดีมากบางที่นะไม่รู้เรื่องที่มันนี่นะบอกให้มันจุดธูปเทียนนะจุดยังไงรู้ป่ะจุดเสร็จปุ๊บไอ้พระประธานยกทำไงรู้ป่ะเอาลิ้นดัดไฟ มันเก่งจริงๆและทำไงได้งานเนี้ยไม่เป็นไรครับอาจารย์พ่อผมมันชอบเล่นไฟแหมดูมันพูดเราไม่ว่ากันถือว่าเป็นเทคนิคของใครของมันนะตอนนี้ถามว่าเด็กเนี่ยไม่ยอมกันไม่ยอมกันอย่างไรมีเยอะแยะเหตุการณ์ที่ไหนก็เนี่ยเหมือนบ้านนึงเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงลูกตามใจลูกจนกระทั่งเสียนิสัยเคยตัวโตขึ้นมาก็ยังเคยตัวเหมือนเดิมตอนเด็กเป็นยังไงชอบอวดของมีอะไรอวดหมดไม่ว่ามีอะไรอะไรอวดหมดเลยของเล่นอะไรซื้อมาอวดเนี่ยบางทีพ่อซื้อของเล่นมาให้นี่มีหรือเปล่าเขาอวดโยมผู้หญิงเอามาอวดเด็กน้อยผู้หญิงนี่มีหรือเปล่าพ่อซื้อให้รถบังคับมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าผลสุดท้ายเป็นไงเด็กผู้หญิง ร้องไห้ ร้องไห้ทีนี้วิ่งไปหาใคร หาแม่แม่หนูจะเอาอย่างของมันหนูจะเอาอย่างของมันแม่ต้องทำยังไง ซื้อให้พอซื้อให้ทีนี้เล่นยังไม่ทันไรเอาอีกแล้วไอ้ผู้ชายเอารถเฮลิคอปเตอร์มาเอาเครื่องเฮลิคอปเตอร์มาเล่นเนี้ยนี่มีหรือเปล่า เฮลิคอปเตอร์มีหรือเปล่าพ่อเขาซื้อให้มีหรือเปล่า ไอ้ผู้หญิงเห็นทำไงงานเนี้ย ก็ต้องร้องไห้วิ่งกับแม่จะเอาอย่างของมันนะจะเอาอย่างของมัน นานเข้านานเข้านานวันมีของเล่นอวดมาเรื่อยๆจนกระทั่งเอาจักรยานมาอวดมันขี่ไม่เป็นแล้วเอามาจูงมาอวดเลยนะพ่อซื้อให้นี่มีหรือเปล่าจักรยานพ่อซื้อให้หรือเปล่า ผู้หญิงเห็นที่นี่ทำไง ร้องไห้อีกแล้วไปกระตุกกระตุกแม่กำลังตากผ้าแม่อยากได้ของมันนะอยากได้ของมันแม่ทำยังไงงานนี้ ตามใจซื้อให้ทีนี้ไอ้เด็กผู้ชายมันอวดเข้าอวดเข้าอวดของเล่นอวดหมดเลยไม่มีอะไรจะอวดแล้วอะงานเนี้ย ยอมรับมันจริงๆเลยมันไม่มีอะไรจะอวดแล้วมันทำไงรู้ป่ะแก้ผ้าอวดเลย นี่มีหรือเปล่า มีอย่างเขาหรือเปล่า ทีนี้ทำไงเนี่ยผู้หญิ เห็นยังไงนะร้องไห้แม่จะใครจะของหมาอะไรเงี้ย แล้วแม่ควรทำยังไง ฮะแม่ควรทำยังไง เดี๋ยวใครบอกซื้อให้ มีด้วยเหรอ ฮะ แม่ต้องสอนลูกไปในทางที่ถูกถ้าสอนลูกในทางไม่ถูกแล้วก็จะเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนนกแก้วนกขุนทองไงเล่า เวลาสอนอะไรไปเนี่ยต้องสอนให้จำถ้าสอนไม่จำเหมือนนกแก้วนกขุนทองเลยนี่ว่าฝากไปพวกเธอมาฟังพระอาจารย์เทศน์เนี่ยท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกจบยังเนี่ย จบแล้วจริงอ่ะโอ้ยไม่เชื่อเราบางคนยังไม่เคยจบเลยนะนี่เดี๋ยวใช่เรียกออกมากล้ากันไหมกล้าวัดเปล่าว่า44ตัวเนี่ยครบไหม